อ่ะโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิมครับหยองเองในช่องโคตรหยองท่านผู้ชม X2 นะกับซื้อไปเรื่อยวันนี้ Dream of Macau ตื่นมาเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมนะ เสียงก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นกว่าเมื่อคืน แต่รู้สึกว่าไอบ่อยว่าช่วงนี้นะครับ แล้วก็แหบๆเหมือนเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมคลิปเช้าดูไปก็น่าจะรู้ว่า เสียงผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคงต้องไปกินยาหาหมอนะ วันนี้เพิ่งตื่นนะครับ เมื่อคืนตี 5เพิ่งเล่นคลิปเช้าไปนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราเล่น <coughs> Dream of Macau ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ซื้อไปเรื่อยเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยแล้วกันนะผมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน bet หนึ่งก่อนนะกันนะไป นะครับ วันนี้ผมเห็นหน้าเกมเกมใหม่ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าผมกดเข้าเล่นไม่ได้นะครับ ใครที่ เล่นเกมใหม่ได้แล้วบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นมาให้กดเข้าไปแล้วนะ แต่มันเป็นแบบว่า connect fail อะนะครับมันเข้าไปเล่นในเกมไม่ได้นะครับผมก็เลยยังไม่ได้เล่น เพราะงั้นรอบ่ายถ้ามันเล่นได้ผมจะเล่นเกมใหม่ให้ดูนะวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเล่นยังเล่นไม่ได้ก็เดี๋ยวเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้น่าจะได้น่าจะเล่นได้อยู่หรอกนะครับ คิดว่านะ ก็รอติดตามแล้วกันสำหรับเกมใหม่นะครับ ก็เห็นเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นได้นะ แต่ว่า ไม่รับประกันนะ ผมบอกเลยว่า <laughs> แม่ง เกมใหม่ก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะนะครับ แตกก็แตกอยู่บางทีนะบางทีผมเล่น เวลาผมเล่นเกมใหม่บางครั้งอ่ะมันไม่แตกมันก็มีนะครับ มันไม่ได้แตกตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นประมาณบ่ายนี่แหละ ถ้าบ่ายเล่นไม่ได้ก็เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกัน น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ โอ้เสียงไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> เสียงเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ แต่ไม่เป็นไร bet หนึ่งนะครับ bet หนึ่งเบาๆไปก่อนนะ เพิ่มไปที่ bet สามเลยแล้วกันมา ใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าหยองไหวไหมนะครับเป็นห่วงในเรื่องของคอนเทนต์นี้นะครับ เพราะว่ามันเสียเยอะก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ดูคอนเทนต์นี้ดูมาตลอดจะรู้ว่า โอ้โห คอนเทนต์บ้านี้เสียอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> แทบจะไม่แตกนะครับ ก็เอาจริงไหวไหมไหวอยู่นะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่า ผมไม่ได้เติมแบบว่าไหลไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆนะครับ ถึงมันจะเสียทุกวันก็จริงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผม limit ตัวเองอยู่ที่ทุกวัน 1,000 1,000 นะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมยังเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ โอ้ ยังติดตามยังรับชมนะยังกดไลค์ผมอยู่ยังไงก็คุ้มนะครับ ผมโอเคมากๆที่ดีใจสุดๆเลยนะที่ต่อให้มันเสียแต่ว่ามีคนดูนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชม มีให้ได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับผมสัญญาท่านผู้ชมแล้วว่าจะทำอย่างเนี้ย ไปให้ถึง2 ล้าน EP เลย <laughs> ตลกละไอ้เหี้ยใครไปทำถึงวะ <laughs> นะครับ ก็ทำไปเรื่อยนั่นแหละนะครับ แม่งอยากจะพูดเสียงดังอยากจะพูดเฮฮาเสียงดังหัวเราะพูดให้น่ารำคาญเหมือนเดิมจริงๆ <laughs> แต่พูดไม่ไหวเสียงบืนบอฮอดนะครับผู้ชมบืนสุดๆแล้วนะครับ บืนไม่ไหวนะฮะ ทำเต็มที่แล้วเสียงผมได้แค่นี้จริงๆวันนี้ ต้องกินน้ำมะนาวน้ำอุ่นแล้วนะครับ ผมกลัวพรุ่งนี้แม่งเสียงผมไม่ไหวเสียงผมหมดจริงๆเลยครับถ้าเสียงผมหมดนี่ซวยนะท่านผู้ชม อ้าวโอเค เราซื้อเท่าไหร่วะ bet 3ไม่ได้พากคลิปเลยอะหันมามองที่คลิปกันดีกว่าไป bet 5พากบ้างดีกว่านะครับแต่ไม่รู้จะไหวได้แค่ไหนนะเดี๋ยวลองดู มา14หมุนนะครับ Dream of Macau เกมนี้ผมเคยเป็นเกมโปรดผมมากๆนะครับดูริวก็รู้อะนะครับสไตล์เดียวกับสาวถ้ำเกมโปรดแน่นอนนะครับเพราะว่าผมชอบเกมริวพวกแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเกมนี้มีสเต็ปสไตล์คล้ายๆสาวถ้ำอยู่เหมือนกันเอมาแน่นอนโอ้ แต่คูณน้อยไปหน่อย ได้อยู่ว่ะเฮ้ยผมมาถูกเวลาแล้วเนี่ย ถ้าชิปลงนี่ถูกเวลาแน่นอน นะครับเกมนี้มันมีตัวคูณคล้ายๆสาวถ้ำด้วยนะครับทุกครั้งที่มันเข้ามันก็จะเด้งตัวคูณเพิ่มขึ้นให้นั่นแหละผมก็เลยชอบมันชอบเกมที่มันไหลเพิ่มตัวคูณให้นี่แหละ นะครับ โอ้ เดือนนี้หลายๆท่านนะครับส่งเข้ามาถามนะครับว่า หยองเสียไปเท่าไหร่แล้วอ่ะอยากให้หยองทำอยากให้หยองบอกยังว่าเสียไปเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมก็รวมไว้ทุกวันอยู่แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกไปนะครับผมตั้งใจว่าจะบอกตอนวันที่15หรือว่ากลางเดือนหรือว่าก่อนสิ้นเดือนนะครับผมจะได้ไม่จำเจไม่ได้แบบบอกรัวๆนะครับ จะสรุปให้ฟังช่วงประมาณกลางเดือนหรือสิ้นเดือนนะครับจริงๆผมดูท่านผู้ชมดูผมเล่นก็น่าจะรู้นะว่าบวกหรือลบนะครับคือเกมสล็อตอะระยะยาวยังไงก็แพ้นะครับถ้าผมเล่นแบบว่าเดือนนึงเล่นสัก 2-3 วัน เล่นกะแตกแค่วัน2วันเนี่ยแล้วผมเลิกไปเลยอะ ผมก็มีโอกาสได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้ผมเล่นแล้วเล่นทุกวันอะ ยากครับ โอ้แล้วฟรีนี้ผมเสียอีกแล้วเนี่ย โอ้ตื่นแล้วว่ะ ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อย bet 7ไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราเล่นมา5นาที6นาทีฝากกดไลค์ฝากติดตามกันหน่อยแล้วกันเราโดดมา bet ที่แพงขึ้นแล้วนะครับ <coughs> ถ้าไม้นี้ไม่มาซวยผมบอกเลย ไม้นี้ไม่มาซวยแล้วนะ ผมว่าจะทำแบบว่าเสียงเอฟเฟกต์ก็ยังไม่ได้ทำเลยก็ดันมาป่วยเป็นเจ็บคออีก นะครับผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะแต่ผมไม่มีอาการไข้นะครับ แต่เจ็บคอแบบนี้ผมน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล่องเสียงแล้วต้องไปพักละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบบ่าย บ่ายก็น่าจะบ่ายเย็นๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ยสวย เก็บตัวคูณไปก่อนเว้ย เจ สวยมากได้ โอ้โห ดอกนี้ถ้ามันมีตัวคูณนี่สวยเลยนะ โอ้ มา เอาอีก เอาอีก สวย ไปดูดิ มันจะชักแค่ไหนกันเชียวมา คูณ7ท่านผู้ชม ไม้นี่ต้องมาแล้วนะ ไม้นี่ไม่มานี่ โอ้โห เศร้าใจเลยนะ ต้องบอกว่าเหลือทุนน้อยละ ถ้าไม้นี้ไม่มาเนี่ย เฮ้ <coughs> ลูกตรงลูกเต๋าไม่ค่อยโผล่เลยนะ โอ้โหเนี่ยช่วงชิปๆนะครับ หรือจะเป็น รถสปอร์ตนะฮะ เฮ้ย เอาเข้าแต่คือจริงเข้าแต่ตัวภาษาอังกฤษอะ <coughs> ดูดิ โอ้นาฬิกากระเป๋าเงินเงี้ยไม่มาเลย โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ยังไหลดีอยู่เลย ได้อยู่ อันนี้ยากแล้วว่ะ อย่างนี้ได้อยู่ อันนี้ก็ยากแล้วว่ะ แต่ยังได้อยู่ <coughs>
啊！
เอได้ไหมเอได้ไหม ช่องแรกสวยๆ โอ้โห ยังได้อยู่ท่านผู้ชมยังได้อยู่ สุดท้ายครับ มีตัวคูณนะ แต่ว่าก็จบครับ ผมไม่ได้ใช้ โอ้ ขาดทุนทุกไม้นะจริงๆเนี่ย700หรอ มา เบ็ด8แล้วกันมา600เก็บไว้100ไว้ส่งท้ายแล้วกันท่านผู้ชม อัพเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ ซื้อไปเรื่อยวันนี้ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับ เสียแบบเละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ โอ้เสียได้ทุกวันจริงๆนะคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ สวยเปิดมาแม่งสวยตลอดแหละ แต่หลังๆแม่งพอมีตัวคูณเยอะๆแล้วไม่ค่อยเข้า อันนี้ได้ J ได้ K ต่อด้วยมา ไหน ได้ลุ้นอะไรอะลุ้นลูกเต่าอ่ะลุ้น A ได้ลูกเต่าไหมไม่ได้ว่ะ ชิปก็ต้อง2ช่องยากละโอเค
太好啦！
โอ้โหไม่ได้ กดข้ามก็ไม่เข้านะครับ ดอกนี้ว่าไงแต่คูณน้อยดิ โอ้คูณน้อยจัด โอ้โห อย่าไอ้เหี้ยค้างไปเนี่ย น่าจะยับไปเนี่ยเฮ้ยดอกนี้ว่าไง โอ้โหแต่ก็ไม่แพงนะ ผมยังไม่ big win เลยเอาจริงอะ big win ก็ไม่มี โห ยับอีกแล้ววันนี้ Dream of Macau นะครับไม่รอดเหมือนกันว่ะ เฮ้ยแต่ว่า ได้คืนมาเยอะนะเนี่ย โอ้โห คืนทุนเลย <coughs> เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ยอยู่ดีเอ้ย อยู่ดีๆก็เข้าเลยว่ะเฮ้ย โอ้ยได้ดิ โอ้อยู่ดีๆก็ไหลไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็ไหลอยู่ดีๆก็ไหลมาดิ800ว่ะท่านผู้ชมอีก2หมุนว่ะเฮ้ยถ้าเข้านี่ว้าวเลยเนี่ย อุ้ย <coughs> โอ้เสียดายอ่ะหมุนสุดท้ายครับ คิดว่าคงไม่ได้อะไรมากมาย ปิดจบโอเคตรงนี้นะครับอุ้ยได้เฉยว่ะท่านผู้ชม โอ้ยมันมาไหลเอาช่วงท้ายว่ะแต่ว่าต้องมาแล้วแหละไม้นี้ มา เบ็ด10ต้องซัดแล้วครับมา โอ้โหเปิดมาก็ว้าวเลย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเมื่อกี้ก็มาไม้ได้ท้าย รอได้รอได้ รอได้รอได้ อ่ะ รุ่นไหลรุ่น10นาฬิกามาแทนเฉย <coughs> ยากอะโอเค อุ้ยกดข้ามขอโทษท่านผู้ชมเมื่อกี้มือลั่นครับกดไป1ที เร็วจัด โอ้โหแล้วไม่เข้าแล้วรัวเลย โอ้ เคลียร์แล้ว เต็มคาราเบลหน่อยสักดอกได้ไหมท่านผู้ชม อยากเห็นแบบเต็มคาราเบลเหมือนผมไหม ดันละเข้ามา อัดเข้ามาตัวคูณอัดเข้ามา เออัดเข้าไป นาฬิกาช่องแรกสวยๆนาฬิกาช่องแรกสวยๆเจได้นะครับท่านผู้ชม อัดเข้าไป โอ้โห ถ้าชิปช่องแรกนะผมบอกเลยนะครับแต่ว่าผมว่าผมแตกว่ะ <laughs> วันนี้ผมมาแล้วว่ะเมื่อวานผมไปติดหอยมานะใครดูได้ดูเมื่อวานน่าจะเห็นนะครับ เสียอย่างเดียวเลยเฮ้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 ย เข้าหน่อยดิ ขอสัก800ก็ยังดีวะโอ้ใจเย็นนะพี่ชาย โอ้ได้อยู่ นี่800ก็ยังดีครับ โอเคอ่ะผมพอดีกว่าโอ้ปกติผมจะดัน 2,000 นะครับแต่ว่ามีท่านผู้ชมหลายท่าน เตือนสติผมเข้ามานะครับว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องถึง 2,000 หรอกนะก็เอาสักแบบว่าถ้ามันได้สัก 1,800 1,900 อย่างเงี้ยบางทีก็พอเลยก็ได้นะครับหลายคนเตือนสติผมมาขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆผมก็ มาลองคิดดูแล้วก็ก็จริงนะบางทีเราเสียอย่างเดียวมาตลอดนะเราได้โอกาสได้คืนบ้างเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบถึงเป้าขนาดนั้นก็ได้ผมมาลองคิดดูแล้วก็จริงนะครับผมก็เพราะงั้นซื้อไปเรื่อยช่วงหลังอาจจะมีแบบ วิเคราะห์ดูบ้างนะว่าเกมมันโอเคไหม ถ้าเราแตกต่อเนื่องกันมาแบบ 2-3 วันน่ะแตกซื้ออาจจะมีแบบว่า ดันต่อให้ถึง 2,000 แต่ว่าถ้าวันเราเสียต่อกันมาแล้วบางทีเรามาแตกถึง 1,800 แล้ว เราก็ควรที่จะเลิกอันนี้คือผมคิดวิเคราะห์นะก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนแล้วกันที่แบบหวังดีกับผมนะขอบคุณมากๆเลยคิดได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันถือว่าแตกนะได้อยู่800นะคุณผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันผมไม่ไหวกับเสียงผมนะตอนนี้นะครับอยากจะพูดแบบว่า เฮฮากระดีกระดานะแต่ว่าไม่ไหวนะก็คงต้อง ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันแล้วกันท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบายครับอย่าไปเล่นตามอย่าทำตามนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ